ช่วง Happy Variety
มาค่ะคุณแม่ค่ะน้องมอยังมีช่องท้องที่ว่างที่จะทานอาหารอีกนะคะเพราะว่าตอนนี้อย่างที่บอกนะคะคุณผู้ชมตอนนี้เรายังอยู่ที่โครงการ
ได้
I'm Park นะคะแล้วก็ยังอยากทานอะไรเพิ่มอีก
ดีเลยเมื่อกี้เราออกแนวฟิวชั่นไปแล้วใช่ไหมตอนนี้มา
ค่ะ
Asian มาดีกว่า ไม่ให้เสียเวลาเข้าไปเลยคุณน้องไม่ต้องมองเลยนะ เข้าเลยเนี่ยอยู่หน้าร้านแล้วเนี่ย
มาเลยมาเลยมาเลยเข้าเลยเข้าเลย
ไปไป
เอาละค่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะมี่กับพี่โอก็เข้ามาอยู่ข้างในร้านแล้วนะคะแล้วที่นั่งข้างๆเรานะคะคือเจ้าของร้านนั่นเองค่ะคุณธีรพัฒน์เลิศสิริประภานะคะเจ้าของร้านโคเอ็นซูชิค่ะสวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีครับสวัสดีค
ค่ะ
ะ
รับ
เราอยากจะรู้ว่าเจ้าของร้านเนี่ยเวลามาเปิดร้านคิดอยากจะเปิดร้านเนี่ยที่มาของของการเปิดร้านนี้คืออะไรอะคะ
อืม อืม
ครับคือส่วนใหญ่ต้องย้อนย้อนย้อนกลับไปก่อนว่ากลุ่มหุ้นส่วนทั้งหมดเนี่ยเป็นกลุ่มที่นักกินในอาหารในร้านญี่ปุ่นเนี่ยเรากลุ่มหุ้นส่วนทั้งหมดของเราประมาณเจ็ดแปดคนเนี่ยทานญี่ปุ่นประมาณที่เป็นพรีเมียมประมาณสิบปีแล้วครับ
อืม
อื
ตั้งแต่สมัยนู่นย้อนไปสมัยโซโก้นู่นเลยครับ
ม โอ้
อืมคือชอบทาน
ครับแล้วก็เราก็ใช่แล้วก็ส่วนตัวของผมเองก็จะเป็นนักชิมแล้วก็มีไปทานที่ญี่ปุ่นทานที่นู่นที่นี่อะไรเงี้ยแล้วก็เป็นคนจำว่าเออรสชาติอันนี้แบบไหนอร่อยแล้วเราก็มาปรับเข้ากับ
เออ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  เออเออควรจะมาปรับกัน
เข้ากับสูตรของไทยอะไรเงี้ยครับ
อ
อื
ื
ม
มค่ะ
ของเรานี่แตกต่างจากที่อื่นไงคะ
เออ ทำไมถึงชื่อโคเอ็นครับโคเอ็น
อืม
อยู่โคเอ็นแปลว่า park นะครับสวนสาธารณะเพราะในอนาคต
อื ม ข้างนอก
ข้างนอกแถวๆนี้ละแวกนี้จะเป็นสวนจุฬาร้อยปีครับ
อ๋อ
อ๋ออันนี้ไม่เคยรู้เลยเนาะ
นะครับเราก็เลย ใช่
เออ
เออ
ครับในแผนใหม่ของจุฬาแล้วก็เหตุผลที่ว่าเราแต่งร้านสไตล์นี้แบบ industry หน่อยเพราะว่าตอนนี้ร้านซูชิมันเยอะคนก็แต่งเป็นแบบ
ญี่ปุ่นไปจ๋า
ญี่ปุ่นญี่ปุ่นจ๋าๆไปเราก็คิดว่าด้วยความที่เรา
อยู่ใกล้มหาลัยด้วยมะ
เราอยากให้มัน ใกล้มหาลัยด้วยดูกึ่งวัยรุ่นหน่อยแล้วก็อยากให้ทำเป็นดึกๆเราก็เป็นมันเป็นคอนเซ็ปต์เป็นซูชิบาร์ครับ
อืมอืมอืม
โดยที่ว่าร้านซูชิทั่วไปตอนนี้มันค่อนข้างเยอะนะฮะ
ใช่
ที่มันแบบ scale size ประมาณของเราตอนนี้แต่เราก็เพิ่มของร้อนเข้าไปในในร้านซูชิด้วยครับ
ค่ะ
อย่างนี้วัตถุดิบนี้เราคัดสรรและเลือกมาจากไหนอะคะ
ก็เบื้องต้นตอนก่อนเราจะทำเราก็มีไปไปตลาดปลาที่ญี่ปุ่นนะครับที่ตลาดปลาซึกิจิแล้วก็เราก็ให้เพื่อนแนะนำคนนำเข้าปลา
อืม
ใช่ไหมฮะที่ที่ญี่ปุ่นแล้วเราก็ไปลองไปคัดดูแล้วก็บินไปบอกว่าเฮ้ยเราจะทำร้านคอนเซปต์ประมาณนี้นะเพราะว่าของโคเอ็นซูชิบาร์เราเนี่ยทุกวันเนี่ยต้องเป็นของสดครับ
อ
อืื
ม
ครับ
มสดใหม่อร่อย
<coughs> ใช่ครับ
import เข้ามา
ใช่ครับผม
อืม
ดีเลย ถ้าอย่างนั้นแนะนำ
อาหารกันเลยดีกว่าค่ะ
อาหารไปด้วยเลยเนาะ
ครับผม
อืม
ค่ะ
ก็ถ้าเป็นตัวแรกตัวนี้ก็เป็นซุปหอยตลับนะครับ
ค่ะ
ครับผมแล้วตัวที่สองก็เป็นโคเอ็น cheesy roll ข้างในก็มีแซลมอนสับนะฮะแล้วก็มี
ค่ะ
เออ
ค่ะ
ชีสมีพวกผักต่างๆ
เป็นสูตรของเราหน่อย
ครับสูตรของเรา
อ๋อสูตรเฉพาะ
เนาะอ๋
ใช่ครับ
ของที่ร้านนี้
อ
ครับแล้วก็แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นเป็นซาชิมิธรรมดาเป็นเซตของเราก็คือทาง
อ่า
อืม
เชฟเราเนี่ย จะเลือกปลาที่ดีที่สุดในวันนั้น อันนี้ก็เป็นสลัดปลาเงินนะครับ
สลัดปลาเงิน
ค่ะ
ครับผม
สิ่งที่เราชื่นชอบ
ใช่ครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายเนี่ยเป็นโคเอนจินเมนไต
อืม
special ก็คือเป็นปลาจินดาระนะครับ ที่เราย่างย่างด้วยการหมักอย่างดี แล้วก็ทำซอสไข่ปลาเมนไตโกะอย่างเงี้ยครับ
โอ้ยอยากทาน
ครับผม
อืมอยากทานอะน้ำลายไหลเลยอ่ะยังไง
เลย เออ ใช่ราคาก็ไม่แพงวัตถุดิบอะไรเขาก็ดูแบบเลิศเนาะ
อ๋อ
ครับ
เออ
อืม
น่ามามากๆเลย
เหมาะ ใช่
ใช่ครับ
อ่ะเหลืออีกหนึ่งอย่างคือ
คือ
ครับ อันนี้เป็นชาเขียวสูตรทางร้านที่ทางร้านต้มเคี่ยวเองครับ โดยการที่เรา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 ยังเชื่อว่าลองลองชิมดูนะครับ
อืม เอออยากชิมเลยอะ
เออพูดพูดซะแบบมันต้องหยิบ
เออ
ครับคอนเซปต์ของเราคือพอกินของคาวแล้วก็เอาตัวนี้มาตัดหวานครับ
อืม อ๋อ
เป็นการเป็นการล้างล้างปากกลิ่นคาวอีกทีหนึ่งเงี้ยครับ
อืมเพราะธรรมดามันจะเป็นเป็นร้อนใช่
มันเป็นไอเดียที่ดี
ใช่ครับใช่ครับ
ไหมเป็นร้อนหรือเย็นก็จะเป็นจืด
อ่าจืด
อันนี้เขาก็จะ
ครับ
ธรรมดามีแบบ
มีรสหวานหน่อย
ครับก็คือเราพอกินทานของคาวเสร็จเนี่ยเราก็เชื่อว่าตัดด้วยตัดตัดหวานอีกทีหนึ่งเงี้ยครับ
อืม อันเนี้ย ใช่เพราะว่ามันก็ไม่ได้ใช่ว่าหวานจัดนะมันก็มีค่วามขมของชา
ใช
ใช่
ของชา
นิด
มันมีความ
เขียว
นึง
หอมขึ้นจมูกของชาเขียวแล้วก็มี
เออ
อืม
ความหวานที่ตัดรสคาวอย่างเงี้ยครับ
เออแปลกดีอันนี้ก็
ครับ
เป็นอีกหนึ่ง
ยังไม่ได้ทานได้ทานอาหารเลยนะก็อยากให้คุณผู้ชมมาลองอันนี้แล้วอ่ะ
เออเออเอออยากจะ <laughs> ใช่อะถ้าจะมาที่นี่มายังไงอะคะ
ครับ ครับก็ของเราตึกอยู่ตรง community mall ชื่อว่าแอมพาร์คนะครับ แล้วก็จุฬาซอยยี่สิบสองนะครับ
ค่ะ อืม
เวลาเปิดปิดนะครับ ก็เปิดตั้งแต่สิบเอ็ดโมงเช้าถึงห้าทุ่มครับ
อ
โอ้ดึก
แต่แต่
ื
ใช่เราเปิดทั้งวันแล้วก็
ม
last order เราเนี่ยประมาณสี่ทุ่มครับ
โอ้ก็มากันได้เลย
เนอะ
ใช่ครับ
ใช่คือคือแทบจะช่วงเวลาทั้งวันเลยอ่ะเออ
ใช่สิบสองชั่วโมงเลยอ่ะ
อืมครับ
ค่ะ
ดีมากเลยถ้างั้นเราต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณ
ครับผมขอบคุณ
ขอบคุณคุณธีรพัฒน์
ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะมา
มาพร้อมพร้อมถึงพร้อมที่สุด
ทานเลย ที่สุดอ่ะ
อ่ะมาที่อันนี้ก่อนเลยนะคะอันนี้คือซาชิมิรวมนะคะก็จะมีปลาหลากหลายซึ่งเซตเนี้ยดูยิ่งใหญ่อลังการในราคาที่ไม่แพงเลยคุณแม่
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่เพราะว่าปลาเยอะมากแล้วที่สำคัญเนี่ยไม่ใช่ว่าของโอ้โหของเขาดีแล้วดูสดและสวยงาม
นี่นี่นี่จะคีบ
อลังการแล้วเป็นเป็นปลาที่สดนะวันนั้นใช่ไหม
ชิ้นใหญ่มากเลยอ่ะ
ใช่โอ้โหอยากจะกินอะ
ไม่รีรอแล้ว
โอโทโร่อะไรก็ว่ากันไปเนาะโอ้โหดูสิหืม
ทานเลยทานเลยทานเลย ปลาดีอ่ะ
นิ่มนวลชุ่มชื่นมากเลยอ่ะจริงเราก็ควรจะแบบ
ปลาสดไงพอสดอะไรก็ดี
เออ เนาะต่อเลยต่อเลย
อ่ะที่สองต่อที่สลัดปลาเงินของเราอันนี้นะคะต้องราดซอส
อร่อยจริงๆมันเป็นน้ำสลัดที่แบบ เหมือนญี่ปุ่นนะเนาะพอมันมีมายองเนสมีอะไรมันก็ มันก็ feel ดีอ่ะ มันออกหวานหวานเปรี้ยวๆอ่ะเออ
อร่อย ไม่หยุดทานเลย
แล้วปลาเขาก็ทอดจะกรอบๆอย่างเงี้ยนะ
อืม
อู้ อร่อย
แล้วเราก็มีอันนี้ค่ะอันนี้คือปลาหิมะญี่ปุ่นราดซอสไข่ปลาสูตรพิเศษ
ต่ออะ อร่อยมากเลยอ่ะ
คือดีอ่ะ
คือดี เพราะว่าใช
มัน แล้วห่อม
และไอตัวข้างบนที่เป็น top เนี่ย
คือถูกหมักมาไง
เออ นางก็อร่อยแล้วมีรสชาติและ
อืม
ออกแบบ เปรี้ยวๆเค็มๆอ่ะ
อืม
เออแล้วเนื้อปลาก็รู้อยู่แล้วมันอร่อยอยู่แล้วนะ
สดไง
มันแบบอืมไม่ได้คาวแล้วตัวตัว top นี่อร่อยมากเลยอ่ะเด็กก็กินได้ไงมีลูกไง
แสนด
นางก็จะกิน
ี เอ้ยทานปลาดีเนาะเด็กๆอ่ะอืม
อืมใช่ เย็นนี้สำหรับอาหารโอ้โหอร่อยมากเถอะ
มาต่อที่อันนี้ค่ะ
โอ้ย
อันนี้คือ โคเอ็น Cheesy Roll นะคะซึ่งน่าทานนะ
อืมกินอยู่นะ
เป็นแค่สูตรเฉพาะของที่นี่ นี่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 
ใช่ กินใหญ่เลยอ่ะ
อร่อย
อร่อยจริงๆอืม รสอะคำประมาณนี้กำลังดี ใหญ่มากไม่สวยอ่ะผู้หญิงกินอ่ะ
มันจะไม่สวยแล้วแต่อร่อยอ่ะ ยอมยอมไม่สวย
อืม คือ มันเด็ดตรงที่ซอสและดันมีเผ็ดนิดๆปลายๆอ่ะ
อืม อืม
และไส้ข้างในอีกเป็นอะไรที่
ลงตัว
เออ มันจะ
มีครบทุกรสไงในหนึ่งคำ
ใช่มันมันเออในหนึ่งคำอ่ะมันเลยรู้สึกดีอุ้ย ตายละกินไปเรื่องไม่ราวเลยถ้าอย่างนั้นอ่ะ ยังเหลือซุปอีกนะของเราอีกหนึ่งอย่าง
ใช่เรามีซุป
อืม
หอยตลับ
ใช่
ถ้างั้นเรามาลองซุปหอยตลับกันดีกว่าคุณแม่คุณแม่ทานเยอะๆเลยนะเพราะไม่สบายทานซุปเย่อะ
อืม ใช ชอบมากเลยอ่ะ แต่อันนี้โอเคเลยนะชื่นใจ
ๆต้องมาอีก
ต้องมาอีกซ้ำ อยู่ใกล้ด้วยแค่นี้เองอ่ะอืม
อืม ไอม์พาร์ค
แอมพาร์คนี่เองสามย่าน
สามย่านซอยจุฬายี่สิบสอ่ง
ใช
มาง่ายโครงการใหญ่มากค่ะแต่ร้านโคเอ็นอยู่ชั้น G
ชั้นจี อยู่เลยใช่
นี่เราต้องตัดด้วยอันนี้
ยังไม่อยากจะตัดเลยอ่ะว่าจะกินอีกเนี่ย อืม โอ๊ยตาย
น้ำอันนี้ก็อร่อย
เออ ฟินเนาะวันเนี้ย
ฟินมากแต่ประเด็น่คือเลือกได้หรือเปล่าเมนู happy เนี่ย
ใช ต้องเลือกด้วยเหรอ
หนึ่งสองสาม
วู้ฮู้ ปลาหิมะราดซอสไข่ปลา
นี่ซุปหอยตลับ
เออ
มันชื่นใจอะมาอร่อยมากเลยอะ
ใช่ มันเหมาะกับหน้าหนาวช่วงนี้ใช่ไหมล่ะ มันก็กินชื่นใจ แต่ว่าคุณแม่ว่าปลาปลาคุณแม่ชอบ
แม่ชอบปลาใช่ไหม
มันอร่อยอ่ะ
เอาเป็นว่าทุกอย่างอร่อยมากๆค่ะถ้างั้นก็ขอให้คุณผู้ชมนะคะก็ลองมาแวะลองทานดูแล้วกันนะคะโคเอ็นซูชินั่นเองอยู่ที่ไอพาร์คชั้น
จริง ค่ะ
จี ค่ะมากันได้เลยสำหรับเราสองคนทานต่อเนาะ
กินต่อได้ไหม เออ อยากกินต่ออ่ะ เต็มอิ่มกับเราสองคนนะคะ กับการแนะนำร้านอาหารดีๆนะคะ
ใช
ในโค่รงการแอมพาร์คนะคะ เป็นเป็นเรียกได้ว่าเป็นแนวคิดใหม่ของในย่านสามย่านนี้เลยนะอืม
ใช่แต่ไม่ว่าจะเป็นในย่านสามย่านแบบสไตล์เก่าหรือสไตล์ใหม่มีว่ามันก็เป็นการผสมผสานที่ลงตัวละกันอ่ะคุณผู้ชมก็มาเที่ยวกันแล้วกันนะคะไอพาร์คสามย่านนั่นเองค่ะ
ใช่ ค่ะ
สำหรับวันนี้เราสองคนก็ต้องลากันไปแล้วนะคะพบกันใหม่นะคะทุกเช้าวันเสาร์ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะกับเราสองคนในรายการ Happy Morning ค่ะวันนี้เราขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Happy Morning ค่ะ
Happy Morning ค่ะ โอ้โห คุณผู้ชมค่ะ เรียกได้ว่าตื่นตาตื่นใจจริง ๆ เลยนะคะสำหรับสถานที่เที่ยวนะคะ เรียกได้ว่าเป็นแห่งใหม่
ใช่ร้านนี้นะคะเขาเปิดบริการทั้งวันเลยนะคะหลังจากตะวันตกดินนะคะก็จะมีเมนูอาหารให้เลือกอีกมากมายเล
อืม โอ้โห
ย
อือหื
อร่อยอ่ะ
อ
ทำไงดีอ่ะ
อืม
อืมคืออร่อย
อันนี้คืออร่อย
สนับสนุนโดย Believe Believe in Truth.
สวัสดีค่ะ
ค่ะ Happy Morning ค่ะใช่
Happy Morning ค่ะทุกเช้า
ต่อต่อต่อ
แม่จิ้มจ้วงเลย
ต้องเหรอ
จ้วงเลย <laughs>
แม่มีปัญหาเรื่องการทานแล้วล่ะ เดี๋ยวชุดก็จะเลอะเธอ ก็หมายถึงว่าชาทั่วไปแค่กินร้อนๆกินกับ เขาถึงให้กินกับอาหารจีนไง เออ
อื
อุ้ยใช่เราต้องกิน
ม ก็ไม่ใช่คนจีนนะเนาะจะไปรู้ได้ยังไงคนจีน